สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
คมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค จัดกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลปันรักปันสุขครั้งที่ 1/2566 ที่สนามกอล์ฟกรีนวัลเล่คันทรีคลับถนนบางนาตราดกม.15 อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนำโดยดร.สังวาลย์ เกตงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยนายวิบูลย์จิตประสบเนตรเลขาธิการสมาคม นายเรืองวิทย์ปันเจริญธนกฤต นายรุ่งธรรมยอดผล อุปนายกสมาคม นายสว่างปงลังกา ตลอดจนคณะกรรมการบริหารสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ร่วมกันจัดงานกอล์ฟการกุศลปันรักปันสุขครั้งที่ 1/2566 ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของท่านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีดร.พัลลภ อาแลมล่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นายจิรศักดิ์อ่วมอุไร ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานฉะเชิงเทราโดยมีก๊วนนักกอล์ฟมืออาชีพและมือสมัครเล่น เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 40 ทีม 160 คน ดร.สังวาลย์ เกตงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคได้เปิดเผย สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในครั้งนี้ ก็เพื่อนำรายได้จัดตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือสังคมด้านสาธารณสุข เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปี สมาคม ภายใต้กิจกรรมปันรักปันสุขให้กับกลุ่มผู้เปราะบาง อาทิเช่นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยออทิสติก ผู้ยากไร้ จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งสำคัญคือด้านการศึกษา
โอ้โห อุตส่าห์ถ่ายทั้ง เยี่ยม
การจัดกอล์ฟปันรักปันสุขในวันนี้ก็ได้ลุล่วงด้วยดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมากันครบทีม มาเสียสละเวลาอันมีค่าของแต่ละท่านมาในวันนี้เพื่อสมาคมนักข่าวของเรา ความปลาบปลื้มตรงนี้ต่างหากที่เราดีใจที่ท่านเห็นความสำคัญของสมาคม และเหนืออื่นใดไม่ได้สปอนเซอร์ข้างหลังเรา ที่ป้ายไวนิลนี่คือผู้ที่ให้การสนับสนุนให้เกิดได้ในวันนี้ ก็เพราะว่ามีท่านถึงมีเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเราไม่ขอลืมบุญคุณที่ท่านมอบให้กับเราในวันนี้ รวมทั้งผู้ที่เสียสละมาตีกอล์ฟในวันนี้ เรายินดีพร้อมน้อมรับ ใช้ประชาชน พร้อมน้อมรับ สิ่งปัญหาที่ท่าน ที่ท่านมีปัญหาร้องเรียนมาเรายินดีขับเคลื่อนให้ท่าน เมื่อท่านเจ็บเราก็จะเป็นผู้ที่รักษา เมื่อท่านจนเราก็จะเป็นผู้ที่เยียวยา สิ่งเหล่านี้คือสมาคมของนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคของเรา วัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้ก็เพื่อปันรักปันสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดเตียง และก็ผู้ป่วยออทิสติก และก็ผู้ที่ไร้บ้านอยู่อาศัย และที่ลืมไม่ได้ก็คือคนแก่ที่ขาดคนดูแลและขาดคนเยียวยา และอุปกรณ์ทางการแพทย์ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ด้านการศึกษาที่เราอยากจะช่วยไปโรงเรียนหรือไร้ทุนในการที่จ่ายค่าเทอม สิ่งเหล่านี้สมาคมเรา มองเห็นความสำคัญการศึกษาเป็นหลัก การศึกษาดีในวันข้างหน้าก็จะสร้างอนาคตให้กับประเทศชาติได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี